เดี๋ยววันนี้เราไล่ไปทีละประเด็น แต่ว่าเรื่องแรกเลยที่อยากถามอีกก่อนก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนก็สนใจมากนั่นคือนุกนิกกับนิวตี้
ก็จริงๆแล้วน้องเขาก็ ทะเลาะกันแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยบ่อยแล้วก็ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยที่นุ้งนิ้งมาปรึกษาเนี่ยก็ก็ตกใจว่าเอ้ยมันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยมันมันมันอาจจะเริ่มมาจากเรื่องที่แบบว่านิวตี้ไปปลุกนุ้งนิกแล้วนุ้งนิกก็แบบอาจจะแบบ
อืม
มันไม่ชินอะกับการที่แบบ
อันนี้ตั้งแต่แรก ๆ เลย
แรกๆเลยคือมันเป็นเรื่องแรกที่ที่ทำให้นุ้งนิกมาปรึกษากับหนูแล้วหนูก็แบบตกใจแบบเอ้ยมันขนาดนี้เลยเหรออะไรคือมันเราก็แบบเราตอนแรกเราก็เป็นห่วงอะเด็กๆอยู่ด้วยกันจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่คือก็ไม่ได้คิดว่าจะยังไงอะไรเงี้ยแต่พอพอมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็แบบตอนนั้นเครียดเลยแบบ
แรกๆเลย อืม อืม อืม
ก็คิดไปใหญ่เลยเอ้ยนุ๊กนิกต้องทำอย่างนี้นี่ลองลองค่อยๆคุยกันไหมคือน้องเขาบอกว่าเออก็พยายามแล้วทำอย่างนั้นแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนั้นแล้วอะไรเงี้ย
นั่นหมายความว่าคือนิวตี้ไม่คุยกับนุกนิกเลย
แบบ เท่าที่น้องเขาบอกเขาเหมือนเขาก็พยายามแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกหนูก็ยังไม่เข้าใจนิวตี้เพราะยังไม่เคยคุยคุยกับนุ๊กนิกคนเดียวนะคะเพราะนุ๊กนิกมามาปรึกษาเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม อืม
ถ้าถ้าจะให้พี่วิเคราะห์นิวพี่ก็วิเคราะห์ไม่ได้เพราะพี่ก็แบบเรายังไม่รู้จักเขาดีพออะไรเงี้ย
อืม
ก็แค่อยากให้ลองลองทำในแบบที่ ซอฟต์ๆไปก่อนลองดูอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่า เดี๋ยวมันคงดีมั้งอะไรเงี้ยให้เวลาเขาหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อืม
คือในเมื่อน้องไม่สบายใจหนูก็เลยมีคำเดียวเลยคือหนูอยากให้คุยกันเลยคุยกันเลยจะตีกันเนี่ยก็คือให้มันให้มันรู้เรื่องรู้ราวไปเลยอะไรเงี้ย
นั่นหมายความว่าตัวเราเองก็อึดอัดเหมือนกันเวลาที่เห็นบรร่ยากาศสองคนนี้ในบ้าน
ใช ใช่แต่คือหลังๆเริ่มแบบมันเริ่มมันเริ่มชินขึ้นนะคะแต่คือแบบเป็นเราเราจะไม่เราจะไม่ปล่อยไว้ขนาดนี้จนถึงครั้งล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็จริงๆก็คือก็คิดเหมือนเหมือนนี้เลยอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่า เราเราให้คำปรึกษาเขาจนไม่รู้เราจะเราจะแบบจะชี้ทางยังไงแล้วก็คือแบบโตกันแล้วก็มันก็เบื่อเหมือนกัน
เบื่อแล้ว เบื่อไหม อืม
คือเหมือนแบบว่า จริงๆสิบแปดก็เด็กแต่คือแบบว่ามันก็น่าจะคิดได้แล้วแล้วแถมแบบ ทุกคนก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาพร้อมที่จะช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนแบบว่ามันก็อาจจะเป็นอะไรที่เราควรจะปรับส่วนตัวแล้วบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่แบบว่าผู้ใหญ่เขาทำกันคือมันบางทีอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่
อืม
พี่ไม่อาจสามารถเข้าถึงได้เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันทั้งสองคนอะไรเงี้ยอืม
เป็นว่าปัญหาของนุกนิกคือนุกนิกไม่รู้ว่านิวตี้รำคาญเรื่องอะไรแล้วนิวตี้
ใช่แล้วอาจจะไม่รู้ว่าเพื่อนรำคาญด้วยซ้ำ
อ่า แล้วนิวตี้อ่ะเคยบอกอีกหรือเปล่าว่าเขารำคาญเรื่องอะไรบ้าง
ไม่เคย ไม่เคยคุยกันเพราะเขาเพราะเขาอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของพี่ๆอ่ะมันเป็นเรื่องของเราอ่ะ เออหรือนุ้งนิกมันน่าจะรู้มั้งอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม แล้วที่เราสังเกตเห็นน่ะ
นิวตี้เฉยๆ
หมายถึงว่าเหตุมันจะมีมันมีเหตุการณ์ไหมที่นุกนิกชาร์จเข้าไปแล้วนิวตี้แบบ
มีความสุขดี อ๋อ
เฮ้ยเรื่องนี้ฉันไม่ชอบฉันรำคาญเรื่องเนี้ย
ก็จะมีบางบางทีที่หนูเห็นเขาแบบ อะไรอย่างเงี้ยนิวตี้แบบ ก็ไม่พูดบางทีก็แบบ
คืออะไรนิวตี้กำลังอาจจะท่องเนื้อเพลงอยู่
หนูหนูคือหนูหนูไม่ได้เห็นหนูไม่ได้นั่งมองเขาอย่างนั้นคือเหมือนว่าอยู่ๆแบบเออมองมือเขาก็เห็นมืออย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า
หรือทำอะไรอยู่ อ๋อ
หืม อะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ก็แปลกใจว่าเออมันแรงกันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่พอพอได้ได้ได้สัมผัสได้รู้จักนิวตี้มากขึ้นได้รู้จักนุกนิกมากขึ้นมันก็เริ่มเริ่มเข้าใจว่าเออมันคืออะไรก็เริ่มเข้าใจนุกนิกมากขึ้นว่าเออนุกนิกเป็นคนที่ฟังแต่ฟังน้อยมากไอ้ฟังน้อยเนี่ยก็ฟังแต่ไอ้น้อยเนี่ยไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือเขาจับแต่ประเด็นที่ที่ลบ
คือจะรับแต่ รับแต่จับแต่ขยะมาใช่คือมามานอยตัวเองอ่ะแล้วก็ยิ่งทำให้ปิดทุกอย่างปิดหมดทุกคนเตือนอะไรก็จะแบบเหมือนแบบว่า
อืม
เขา concentrate อยู่แต่ตรงนั้นกับขยะเขาตรงนั้นนะแล้วคือเป็นห่วงไงคะคือแบบ ให้เราไปยุ่งเขามากคือเรา เราจะยุ่งยังไงแล้วก็ไม่ใช่
เราก็ปวดหัวด้วยเหมือนกัน
คือก็ไม่ได้ว่าไม่อยากยุ่งเพราะปวดหัวนะคะคือแบบว่า
อ๋อ
คือชีวิตมันเป็นชีวิตของน้องเขาแล้วสิบแปดแล้วอะค่ะคือถึงมันจะเด็กแต่คือแบบ คือมันก็น่าจะมีวุฒิภาวะพอที่จะรู้ว่ารู้จักตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงควรจะจัดการอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งมองก็ยิ่งเหมือนแบบว่าน้องเขาไม่รู้จริงๆเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอพอได้พูดคลาสส่วนใหญ่คือทุกคนก็พยายามให้ให้ความ ความคิดเห็น
อืม
ทางออกกับน้องก็คือแบบเออรู้สึกดีที่มีคนรู้สึกเหมือนเราแล้วเป็นห่วงเหมือนเราแล้วพร้อมที่จะให้เหมือนเราคือมันทำให้เราแบบบางทีแบบเออเรา
อืม
เรา เราไม่ได้เก็บไว้คนเดียวนะไม่ได้อยากใจคนเดียวถึงแม้น้องจะเป็นคนมาพูดกับเราก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเขาก็เห็นแหละค่ะเขาก็ไม่พูดเหมือนเรานั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
แล้วก็ จนสำหรับเรื่องนุกนิกกับนิวตี้เนี่ยก็มาเรื่อยๆจนถึงครั้งสุดท้ายที่พูดห้องครูใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วมันจบด้วยการไม่ happy ending หนูนี่แบบ
อืม
เหี่ยวแบบเหี่ยวแบบแล้วเชื่อว่าทุกคนก็เหี่ยวกันหมด
ตอนนี้ที่เห็นเหมือนจะ
แล้ว ใช่คือตอนแรกอ่ะหนูขึ้นหนูหนูหนูขึ้นพร้อมๆกับซานี้คือขึ้นในที่นี้คือแบบ
ขึ้นขึ้นเลยเหมือนกัน
พอแล้วอ่ะ
วันนั้นที่นุกนิกตะโกนออกมา
อืมเฮ้ยหนูหนูตกใจ
เรารู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไง
เหวี่ยงนะเหวี่ยงอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบ
เออที่เขาพูดประโยคนี้ออกมาเหวี่ยงนะเหวี่ยงฟังเขาพูดบ้างเนี่ยเรารู้สึกไง
โอ้ คือเหมือนแบบ เวลาที่เขาให้พูดอ่ะก็พูดไม่หมด
อืม อืม
อะไรเงี้ยแล้วพอเวลาที่เขาไม่ให้พูดอ่ะก็ขึ้นไม่ถูกจังหวะอีก
ครูจะไม่บังคับหรือไม่ขอร้องหรอกว่าเฮ้ยรักกันไม่เป็นไร ไม่รักกันก็ได้แต่ขอให้อยู่กันดีๆ
ลำโพงหายไปไหนแล้ว
อย่าอยู่ให้คนอื่นเขาอึดอัดหรือมีปัญหานี่ไม่ได้ตำหนิ
อุ้ย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาพยายาม
อะไรแรงไป
เขาก็พยายามเขาก็พยายามปรับตัวแล้วถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาคุยกับเรา แล้วเขาโดนโดนโดนเขาก็รู้สึกว่าหนูใจร้ายกับเขา เออเขาก็เขาเขาก็ไม่รู้อ่ะแต่ครูเชื่อว่าเขามองเห็นในสิ่งดีของหนู
หนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูหนูหนูที่หนูบอกว่าเกลียดเกลียดเกลียดคือหมายความว่าการกระทำบางอย่างที่มันรู้สึกแย่
อืม
หนูก็ไม่เคยบอกเขาเหมือนกันว่าเออหนูเห็นนะแต่หนูก็รำคาญนะอะไรเงี้ยแต่แบบคือเขามีอะไรที่มันมากจนหนูไม่เอาอะ
ก็ก็แล้วแต่นะครับว่า ว่าว่าจะยังไงเพราะว่า มันก็บังคับกันไม่ได้ แต่ถามว่าทุกคนอยากให้รักกัน
หนูจะบอกว่าหนูคงกอดนิกไม่ได้วันนี้ค่ะ
สรุปสุดท้ายอยากให้มันเป็นยังไง
ก็อยากให้
เป็นอย่างเงี้ยหรือยังไง
ก็ก็ไปเรื่อยๆอะค่ะหนูไม่ได้คาดหวังอะไรกับสิ่งนี้อยู่แล้วหนูไม่สัญญาอะไรดีกว่าค่ะเพราะหนูหนูหนูไม่รับปาก
เออไว้ หนูไม่แคร์ก็ได้เพราะอาจจะเป็นเพื่อนที่หนูไม่แคร์
อือฮึ
ก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดก็ก็คือก็ก็แค่นั้น ก็เท่ากับว่าสิ่งที่เราพูดด้วยความหวังดีทั้งหมดอ่ะก็ให้ไปคิดเอาเอง
หนูก็เลือกที่จะให้มันดีขึ้นอยู่แล้วแต่หนูไม่สัญญาหนูไม่พูดหนูไม่
ครูไม่ต้องการคำสัญญาหรอกลูกครูก็ไม่อยากผูกมัดไม่อยากบังคับหนู
หนู อ่ะค่ะ คือหนูอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า
ไม่อยากให้หนูรู้สึกแบบนี้ด้วยตอนนี้ครูครูยังรู้สึกว่าหนูว่ากำลังถูกรู้สึกว่าถูกแบบ
อืมแอนแอนเลยรู้สึก
บรรยากาศมัน มันบีบบังคับเหมือนว่าหนูแบบ
เออเหมือนเหมือนไปบังคับใคร
เออไม่ไม่นะเว้ยไม่
กลัวกลัวอย่างที่หนูเป็นกลัวมากเลยเนี่ย
อืม ไม่เป็นไร
อืม ฟังมันนะคะ
ไม่ได้หรอก ในฐานะที่เป็นครูครูไม่สามารถทำให้หนูรู้สึกอย่างนี้แล้วครูสบายใจได้หรอกลูก อย่างนี้ ครูครูว่าด้วยด้วยคำพูดตอนเนี้ยหนูก็ไม่มีใครเชื่อ แล้วครูก็รู้สึกเหนื่อยกับทุกคนแล้วครูก็รู้สึกว่าทุกคนก็เหนื่อยแล้วก็ง่วงแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราพยายามจะทำให้ดีวันนี้ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้น ครูก็จะไม่ยุ่งอีก ครูก็จะไม่ยุ่งแล้วก็คือตามสบายคือจะยังไงก็ได้ก็ขอให้อยู่กันดีๆอย่าอย่าตบกันเท่านั้นพออย่าด่ากันลับหลัง
ตั้งแต่คุยมาชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
เมาไหมอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่นี่พูดจริงๆแล้วนะนี่พูดซีเรียสแล้วนะแล้วครู
เออไม่มีอะไรเลยแล้วก็
แล้วครูจะไม่พูดอีกแล้ว
ให้ให้นิกพูดบ้างนิวพูดเยอะแล้ว
ตอนแรกอะ
แล้วก็ไม่ฟังแล้วด้วย
ขอพูดบ้าง
หนูอย่าอย่าดื้อแล้วก็
คุยยังนะ เขาขอพูดบ้าง
อ่าว่ามา
เขาไม่ใช่บอกว่าไม่อยากคุยแล้วไม่เชื่อแล้วตลอดไปแต่คือณตอนนี้มันต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากกลับไปคืนดีกับเพื่อนเขา
เข้าใจค่ะก็หมายถึงว่าตอนนี้พวกหนูไม่มีความเครียดแล้วถูกไหม ถูกไหม ถูกปะ อ่ะจบตอนเนี้ยถ้าพวกถ้าบอกพวกพี่ว่าพวกพี่น้อยใจพวกหนูไหมโอ้ยน้อยใจมากตอนนี้พี่ไม่อยากคุยแล้วพี่ไม่ฟังแล้วด้วยไปคิดกันเอาเอง
แบบคือตอนนั้นรู้สึกมีแต่แบบ รู้สึกแย่เป็นห่วงทำไงดีแบบคือมันตัวเล็กเหลือแบบเล็กลงเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็แบบว่า เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแบบ
ถึงว่าหลังๆเห็นอีกไม่พูดเลย ถึงว่าหลังๆเนี่ยเห็นอีกอีกไม่ค่อยพูดละ
อืม
อืม
ก็เลยแบบปล่อยปล่อยคนอื่นเขาพูดจนแบบ จนซานิเขาขึ้นมาแบบนั้นอะคือแบบว่า รู้ว่าเขาควบคุมอารมณ์มากแล้วอะ
ซึ่งทุกคนรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมพี่ๆอ่ะ
รู้สึกแต่ไม่ไม่จากนั้นก็ไม่ได้คุยกันต่อแต่คือรู้ว่าผู้ใหญ่อะยังไงแม้กระทั่งครูรักเองอะ ครูรักก็แบบ
อืม
ครูก็อยากให้ลองนะลองเกลียดกันไปเลยแบบว่า ไม่ต้องเอากันไปเลยแล้วดูว่าจะอยู่กันได้ไหมครูไม่ต้องการเห็นภาพกอดกันคือทุกอย่างที่ทุกคนพูดมันคือในใจของเราอะ
อืม
มันทำให้เรานั่งนั่งแบบพยักหน้าอย่างเดียว
ก็เลยลองเปลี่ยนเวดูบ้างว่าตอนแรกทุกคนรู้สึกนะว่าเหมือนแบบพยายามจะให้รักกันแต่ในเมื่อรักกันไม่ได้
นิ่งๆอืม
ก็เปลี่ยนเวมันซะจริงๆแล้วเรื่องที่เขาทะเลาะกันน่ะ
อืม
มัน เป็นแค่เรื่องเด็กๆรำคาญกันหรือว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องอิจฉาเข้ามาเกี่ยวด้วยปะ
มันมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัว คือสองคนนี้เขารักกันคือพื้นฐานจากคนที่รักกันมากๆก็มันเวลามีอะไรนิดเดียวมันก็จะงอนกันได้นะคะคือแบบถ้าถ้าคนเราไม่รักกันมันนิดเดียวมันจะไปถือสาไม่สนใจด้วยซ้ำอะคือแบบ
อืม
ไม่ต้องคิด
ถามจริงๆส่วนตัวอีกคิดว่านุกนิกน่ารำคาญไหม
สำหรับหนูตอนแรกที่หนูรู้จักกับน้องคือหนูคิดของหนูคนเดียวเลยนะว่าสำหรับตัวหนูเองอะหนูรำคาญในบางครั้งเพราะว่า
อ่า
เราเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากแต่เราไม่ได้คิดว่าเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
เราด้วยความที่เรา คนค่อนข้างจะเข้ามาถึงในใจเรายากแต่น้องเขาค่อนข้างจะพุ่งพุ่งพุ่งมาในในเวลาที่ห่วงในที่เราแบบ เราคิดอยู่หรือเราอะไรอยู่แล้วน้องค่อนข้างจะเข้ามาด้วยความที่อาจจะแบบเขาอยากรู้จักกับเราหรือหรืออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามพูดกันเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะเข้ามาผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยบ่อยคือมีคนอื่นที่ก็คิดเหมือนเราตรงที่ว่าบางทีแบบ
อืม อืม
มันผิดจังหวะ อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นเป็นเป็นการที่พวกเรายังทนได้อยู่เพราะว่าเราเหมือนแบบทนได้ในที่นี้คือเหมือนแบบ เราเราอยู่ด้วยความรักอะค่ะคือเราเขาเป็นเด็กมาก
คือก็รักนั่นแหละแต่ว่าก็รำคาญด้วยบางครั้ง
รักแต่คือเหมือนแบบว่า บางครั้งแค่เหมือนแบบมันไม่ได้ทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตแต่แค่มันมันตังหงิดตังหงิดในใจแล้วพอแบบใช่
เออ เป็นเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่มาสะกิด
เพราะมันมันไม่ได้ถึงขนาดไม่ได้ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ย